อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ The เงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาแนะนำนะครับจุดฟาร์มเงินสดนะครับผมด้วย skill group Hunting นะครับผมที่ map จูโน่นะครับ Magma Dungeon ชั้นหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับผมต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ by เติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทนะครับลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้แล้วนะครับผม โอเคครับ เอ่อสำหรับ skill group Hunting นะครับที่มีหลายคนถามเข้ามาว่าพี่ ถ้าเกิดว่าเอาเข้าครบปาร์ตี้แล้วนะครับแล้วไม่ on มันใช้ผลมันใช้ได้ผลไหมถ้าเกิดว่าเอาแมวเข้าอาชีพละหนึ่งตัวเนี่ยมันจะใช้ได้ผลไหมนะครับหรือจะเอาไปใช้ skill นอนนะครับนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ตอนท้ายคลิปนี้แล้วกันนะครับผมส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่า ในช่วงแรกช่วงกลางแล้วก็ช่วงท้ายนะครับที่ผมไปฟาร์มเนี่ย ที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเอา skill group Hunting ไปฟาร์มเนี่ยมันจะได้เงินสดเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมไป อย่างที่บอกนะครับว่าอันนี้ที่ผมไปยิงเนี่ยนะครับอันนี้คือยิงแบบแจมกันนะครับผมตอนที่มาเนี่ยมีอยู่สี่ร้อยนะครับ สี่ร้อยแล้วก็อีก หนึ่งจุดห้า ล้านนะครับผมยิงไปแล้วเกือบยี่สิบ stamina นะครับใช้โซ่คูณสี่ นะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะยิงจนแดงแต่ผมบอกไว้ก่อนว่าที่ผมยิงรอบนี้เนี่ยคือยิงไปถึง stamina แดง แล้วก็ มันเขาเรียกว่ายังไงเดีย มันมีการแจมกันอ่ะก็คือเพราะว่าขี้เกียจย้ายหนีนะครับผมก็คือยิงถมไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเงินอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ที่ย้ายหนีนะครับมันก็อาจจะได้เงินมากกว่าที่ผมฟาร์มนะครับผมดังนั้นวันนี้เดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่าผมฟาร์มมันได้เท่าไหร่นะครับผมอ่าอันนี้ก็ผ่านไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยกว่า stamina นะครับผมเกือบสองร้อย stamina แล้วนะครับ เราก็ยิงอย่างที่บอกนะครับกดยังไงก็ได้ให้มันยิงทีเดียวตายนะครับผม แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าในที่ผมยิงเนี่ยก็จะมีคนอยู่ทั้งขวาบนซ้ายบนซ้ายล่างขวาล่างนะครับจะมีคนอยู่ตลอดนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นการยิงแบบ ปกติทั่วไปเลยนะครับไม่ได้ย้ายหนีไม่ได้ย้ายอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยมันอาจจะดาวลงมาหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ขยันขยันนะครับก็ ย้ายกันหน่อยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในช่วงที่ช่วงสุดท้ายนะครับผมอ่าช่วงสุดท้ายนะครับที่ผมขายได้ นะครับนี่เงินมันก็ขึ้นมาประมาณเท่าไหร่แล้ววะเกือบสามล้านแล้วนะครับผม อ่ายิงไปจนแดงเลยนะครับผม แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ว่ายิงแบบแจมๆกันเดี๋ยวผมจะกลับไปที่เมืองเลยแล้วกันนะครับ คือ group Hunting เนี่ยเวลาเราใช้เนี่ย ถ้าที่นี่เนี่ยผมคิดว่านะ มันอาจจะ ไม่ได้ส่งผลสักเท่าไหร่เพราะว่าขยะเนี่ย มันขายไม่ค่อยได้นึกออกไหมครับผมในตัวขยะพวกหัวใจเอ่ออะไรพวกนี้นะครับไอ้พวกหัวใจ ม้าพวกขนนกพวกนี้เนี่ยถามว่าขายได้ไหมขายได้ นะครับถ้าเราเอาตัวเด็กหยอดไว้เนี่ยมันก็ออกเรื่อยๆแต่ว่าผมแนะนำนะโยนร้านทิ้งแม่งเลยครับผมเราเก็บเอาไว้บางส่วนนะครับบางส่วนเนี่ยเราก็เอาไว้หยอดเฟืองกิว นะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยเราก็ เอาเก็บเอาไว้นะครับแต่ว่าผมอ่ะขี้เกียจเก็บดังนั้นทุกอย่างที่ฟาร์มได้มานะครับในรอบนี้นะครับในหนึ่งรอบเนี่ยที่ผมฟาร์มได้มาผมจะโยนร้านทั้งหมด นะครับผมเนี่ยอย่างขนเนี่ยก็ได้มาเห็นไหมครับ พันห้า กว่าหัวใจ สามพันสองร้อย นะครับโยนเลยนะครับลูกกระสุนปืน นะครับโยนถังน้ำมันโยนนะครับ อ่ามันก็จะได้เงินมาอีกแสนแปดนะครับนี่เห็นไหมครับผม เท่ากับว่าเงินเนี่ยที่เราได้จากการที่เราฟาร์มรอบนี้นะครับผม นี่นะครับตัวเงิน สี่ร้อยสี่ล้านเห็นไหมเจ็ดแสนนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเงินเข้าตัวทั้งหมดนะครับผม สามล้านสองอันนี้คือรวมที่เราขายขยะแล้วนะครับโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเสียเวลา เอ่อไปไปนั่งขายแล้วก็รอนะครับผมก็ตีเป็นตัวเงินให้เลยว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ group Hunting ไปฟาร์มเนี่ยนะครับมันก็จะได้เงินประมาณนี้นะครับสำหรับผมแล้วผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ group Hunting ในการฟาร์มเนี่ยแนะนำว่าให้ฟาร์มจุดที่ ขยะเนี่ยมันขายได้แล้วก็ขายออกด้วยหรือถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจอ่ะ มันก็ได้นะครับเออมันก็ทำอย่างที่ผมทำให้ดูได้นะครับแล้วตรงจุดนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกมันจะมีการ์ดนะครับใบละ สามแสนห้าหมื่น นะครับหรือ สามแสน มันก็แล้วแต่ ว่าในแต่ละรอบเนี่ยมันคืออะไร นะครับโอเคต่อมานะครับในส่วนของ skill group Hunting ที่หลายคนเนี่ยถามมาไว้ข้างใต้คอมเมนต์นะครับว่า ถ้าเกิดว่าเอาเข้าปาร์ตี้ครบแล้วนะครับห้าตัวแล้วไม่ on นะครับก็คือเป็นหน้าเทาๆๆๆอยู่หมดเลยนะครับก็คือไม่ได้ on เอาง่ายๆไม่ได้อยู่ใน map เดียวกันถามว่ามีผลทำให้ใช้ได้ไหมตอบเลยว่าไม่ได้ นะครับผม ก็คือทุกตัวต้อง on แล้วทุกตัวต้องอยู่ map เดียวกัน แล้วทุกตัวต้องอยู่ channel เดียวกัน นะครับ ดังนั้นก็เข้าใจตรงกันนะครับ ส่วนใครที่ถามว่าพี่แล้วถ้าเกิดว่าเอาเข้ามาเนี่ยอยู่ channel เดียวกันแล้วนะครับ อยู่ห้องเดียวกันแล้วเนี่ยเอานอนเอาไว้ได้ไหมนอนได้ครับ มันเป็น skill นะครับ คุณจะนอนหรือจะตีตีลังกา หรือว่าคุณจะวิ่งเล่นหน้า warp ก็ได้ ระวังให้ดีแล้วกันระวังคนลากมอนมามามาฆ่าคุณนะครับ แค่นั้นเองนะครับผม เอ่ออันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าตายนอนเฝ้าได้หรือเปล่า <laughs> นะครับผม เออแล้วก็เอ่อมีอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่เขาถามเข้ามาว่า ถ้าเกิดว่า มีตัวเด็ก สามสี่ตัวเนี่ย เอาตัวเด็กเนี่ย เอาแมวเข้ามาตัวละหนึ่งตัวละหนึ่งเนี่ยจะนับไหม ก็ตอบเลยว่าไม่นับนะครับผมมันนับเนี่ยแมวเนี่ยทุกทุกตัวเลยแมวกังฟู ไอแมวเมษา หรือว่าจะไอ อ่าไอแมวอะไรพวกเนี้ยนะครับ ไอแมวแมวถึก แมวฮิว ถ้าคุณจะเอาเข้ามาสี่ตัว มันนับเป็นแค่ตัวเดียวเท่านั้น นะครับ ดังนั้นคุณเอาง่ายๆเลย ถ้าคุณจะทำ group hunting อ่ะยังไงคุณก็ต้องเปิด สองถึงสาม จอนะครับ คุณหนีไม่พ้นยังไงก็ต้องเปิด นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีคอม คุณก็เอาโทรศัพท์มาวางเลยครับสามเครื่อง นะครับ แล้วก็เอาแมวเข้ามา คุณจะได้แล้วสี่ที่นั่ง นะครับ ตามนี้ ถ้าเกิดว่าโทรศัพท์ใครเปิดสองจอได้ คุณก็ใช้สองเครื่อง นะครับ ตามนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆเลยไม่มีอะไรยากแล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับจุดฟาร์มนะครับที่ Magma Dungeon ชั้นหนึ่ง นะครับ อันนี้คือฟาร์มแบบแจมๆกันนะครับ ถ้าไม่แจมเนี่ยผมว่าอาจจะได้เงินไปประมาณสักสามล้านสี่ถึงสามล้านห้าอาจจะเพิ่มมาอีก สองแสนถึงสามแสนยังไงก็ไปลองฟาร์มกันดูแล้วกัน นะครับผม อ่าส่วนตัวผมก็ทำให้ดูแล้วเท่านี้นะครับผม โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ เดอะเงาะ Channel นะครับ ชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปก่อนใคร ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye จุบจุบ